ผมก็ได้รับหน้าที่พูดเรื่องของ Port Map IO นะครับ ซึ่งผมจะอธิบาย Port Map IO ด้วยการใช้ภาพนี้นะครับ เป็นภาพของ CPU อันนี้คือ CPU ที่ต่อเข้ากับ IO เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่ง IO ของเราก็จะมี IO ที่ควบคุม LED 2 ตัว IO ที่ควบคุม 7 segment นะครับ โดยที่เราจะไม่ได้มาเจาะลึกเรื่องของ LED แล้วก็ 7 segment นะครับ เราจะมาเจาะลึก เอ้ย เราจะมาพูดถึงแค่เรื่องวิธีการทำงานนะครับ วิธีการทำงานของ IO นั้นก็จะคล้ายๆกับตัวของ RAM กับ ROM เลยครับ แต่ว่าถ้าเกิดมันมีคำว่า port เป็น port map เนาะ ถ้าเป็น port map เนี่ยหมายถึงว่าเราต่อ IO เข้ากับพอร์ตช่องเสียบของเรานะครับ พวกพอร์ต USB-C อะไรเงี้ยครับ ที่มันอยู่ข้างๆตัวฮาร์ดแวร์ที่เราสามารถเสียบเข้ากับออกได้นะครับ พวกเมาส์คีย์บอร์ดอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนั้นก็คือ I/O ที่เราเสียบเข้าพอร์ตนะครับ ซึ่งวิธีการทำงานของ I/O นะครับ เราก็ทำงานคล้ายๆกันเลยนั่นก็คือการที่เราเอา Data Bus ต่อกัน Address Bus ต่อกันนะครับ ซึ่ง Address Bus เนี่ย เราจะใช้ address A0 A2 นะครับ เป็น 3 นะครับ เป็นตัว A0 1 A2 เนี่ย ตรงเนี้ย 3 บิตตรงเนี้ยเป็นบิตเลือกนะครับ คล้ายๆกับ ROM RAM ที่เป็นบิตเลือก I/O นะครับ ว่าเราจะใช้ I/O ตัวไหนนะครับ ตรงนี้นั่นเอง ทีนี้เราวิธีการเวลาที่เราจะยุ่งเกี่ยวกับ I/O ครับ คือตอนเนี้ย ตอนที่เราใช้ ROM RAM ใช่ไหม เราก็ใช้ 3 บิตนี้ในการเลือกเหมือนกัน แล้วพอเรามาใช้ I/O เราก็ใช้ 3 บิตนี้ในการเลือกเหมือนกัน เราก็เลยต้องมีขาขาหนึ่งครับ เพื่อเป็นตัวบอกว่าเราจะอ่านค่าหรือว่าเขียนค่าใน RAM หรือว่าใน I/O ก็คือตรงนี้ครับ ก็คือ memory request แล้วก็ I/O request ครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะยุ่งเกี่ยวกับ I/O เนี่ย ก็ให้เราใช้ I/O request ก็ไม่ต้องไปยุ่งกับ memory request แล้วก็เอา I/O request มาต่อกับขา read กับขา write เพื่อเป็นการบอกว่า เอ้ย เราตั้งใจจะอ่านหรือว่าเราตั้งใจจะเขียนนะครับ โดยที่ขั้นตอนการทำงานนะครับ address bus เนี่ย ก็ส่งข้อมูล address ของ I/O ที่เราต้องการมา แล้วก็ 3 ตัวนี้ก็บอกตำแหน่งว่าเราต้องการ I/O ตำแหน่งไหน หลังจากนั้นก็จะส่ง address เข้ามา ตึ้ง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  แล้วเราก็ใช้ I/O request กับสมมุติเราจะอ่านเราก็ใช้ขา read ให้ read ลง low ปั๊บ แล้วก็เราก็จะได้ข้อมูลของ I/O ตัวนั้นออกมาครับผม ซึ่ง Port Map กับ Memory Map เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะคล้ายๆกันนะครับ ก็คือ Port Map เนี่ยเราจะใช้ I/O เนี่ยแยกกับ ROM กับ RAM โดยกับ Memory โดยสิ้นเชิงนะครับ เราจะไม่ให้มันยุ่งเกี่ยวกัน เราจะต่อแยกกันเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็น Memory Map เนี่ยเราจะใช้พื้นที่ร่วมกันกับพวก Memory นะครับ เพื่อแบ่ง แล้วต่อไปเราไปดูตัว Memory กันต่อเลยนะครับ